อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ทบทวนนะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกคนเตรียม เอ่อสมุดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจดแนวทางการประเมินในภาคเรียนนี้ก่อนนะคะ ไม่เกินสี่บรรทัด สามบรรทัด และก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของเส้นขนาน อ่ะเดี๋ยววันนี้จะทบทวนให้ในเรื่องของเส้นขนานนิดหน่อย อาจจะถามเป็นคำถามเหตุผลนะคะว่าขนานกันเพราะอะไร และก็ในเรื่องของมุม ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมแย้ง อ่ะมุมแย้ง มุมตรงข้าม มุมตรงข้าม ขนาดของมุม ซึ่งรวมกันนะคะ ซึ่งรวมกัน ได้เท่ากับ กี่องศาจำได้หรือเปล่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ ในส่วนของเส้นขนาน และก็ต่อไปบทสุดท้ายจะเป็นบทในเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักและกิโลกรัม ในที่นี้จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบนะคะ หาคำตอบ อันนี้ให้ไปดูในหนังสือบทสุดท้าย บทสุดท้ายที่เราได้ทำการเรียนไปนะคะ บทสุดท้ายตัวอย่าง อ่าเดี๋ยวระบุหน้า แต่ว่าข้อสอบมันไม่ได้อยู่ในนี้นะ แต่ตัวอย่างก็คือในหน้าที่
สะดุดอีกเช่นเคย
เสียงสะดุดอีกแล้ว
สะดุดอีกเช่นเคย
เออ ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็มา
สะดุดอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมันก็มา หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองประมาณนะคะ โดยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเป็นต้นไป อ่ะ เป็นต้นไป ประมาณนี้แหละของป ห้า ไม่ ตอนนี้โอเคยัง อันนี้ขอเพิ่มเติม
โอเคแล้วครับ
อ่า ขอเพิ่มเติมเป็นการเขียน
ได้ค่ะ
ทศนิยมด้วยนะคะ เพิ่มเติม เป็นการเขียนทศนิยม จำได้หรือเปล่าคูณอ่ะที่เราทบทวนไปเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานกับวันก่อนเป็นการคูณแล้วก็การหารทศนิยมนะคะได้ทบทวนไปให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะทบทวนในเรื่องของเส้นขนาน และก็ ส่วนของประโยคสัญลักษณ์นะคะทุกคนก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาและก็หาคำตอบได้เลย เขียนไม่เยอะค่ะทุกคนรอบนี้ แล้วก็ให้ไปสังเกตลักษณะสัญลักษณ์ของมุมต่างๆนะคะ <coughs> สัญลักษณ์ของเส้นขนาน สัญลักษณ์ของมุมนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามุมหนึ่งใช่ไหมขนานกับมุมสองเราจะใส่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์จะเป็นหลังคาที่อยู่ตรงหมายเลขนะคะ มุมหนึ่งอ่าสมมติมุมหนึ่งและมุมสองขนานกันอย่างเงี้ยเออเป็นมุมแย้งใช่ไหมคะ ทุกคนก็ใส่เป็นหมายเลขหนึ่งตรงนี้ อ่าแล้วก็ใส่สัญลักษณ์มา แค่นั้นพอ อาจจะถามว่ามุมใดบ้างที่เป็นมุมแย้งนะคะ อาจจะเป็นมุมหนึ่งและมุมสองก็ได้ หรือมุมหนึ่งและมุมสามก็ได้ ก็คือใส่สัญลักษณ์มาประมาณนี้นะคะอ่ะแบบประเมินก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ค่ะ มุมภายในมุมภายนอกคือมุมใดบ้างอะไรประมาณนี้ไม่ยากค่ะทุกคน ไม่ยากจริงๆ แต่จะยากตรงที่เป็นห่วงในเรื่องของประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบนะทุกคน ต้องไปดูหน่วยของน้ำหนักดีๆนะคะ ให้ไปดูหน่วยน้ำหนักที่เป็น หนึ่งพัน กรัม เอ้ย หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมใช่ไหมคะ เอ้ย เท่ากับ หนึ่ง ขีด สิบ ขีด หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนะ แล้วก็ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ประมาณนี้นะคะ ทุกคนต้องไปดู เอ่อ มีเกี่ยวกับกรัม มีเกี่ยวกับกิโลกรัม แล้วก็กิโลเมตร อ่า แล้วก็เป็นเมตร คิดเป็นเมตรเท่าไหร่ หน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่ใช้วิธีอะไร วิธีคูณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็ก หนูก็ใช้วิธีการหารนั่นเอง น่าจะไม่ยากนะคะ อ่ะ แนวทางก็คงจะมีประมาณเท่านี้ น่าจะเปิดหนังสือได้นะทุกคนก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะขอทบทวนในเรื่องของเส้นขนานก่อน อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะพบกันอีกครั้งในวันจันทร์อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ อีกหนึ่งคาบก็จะ แต่เราก็ถือว่าเราได้ปิดคอร์สไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดทุกคนก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราจะยังมีอีกหนึ่งคาบหรือหนึ่งชั่วโมงที่เราจะเจอกันในวันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอทบทวนในเรื่องของเส้นขนานก่อนนะคะอ่ะทบทวนเป็นแบบไหน ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหม เหมือนเมื่อวานแหละที่คุณครูจะให้หนูเข้าควิซซี่อ่ะควิซไซ join my quiz dot com ทุกคนต้องเข้าไปที่คำว่า join my quiz dot com นะคะ copy link open link ไม่ได้
ของหนูมันมีแต่ Join the Quiz อะค่ะ
นี่ก็คือสรุปการตอบคำถามแต่ละคนนะคะว่าถูกกี่ข้อหรือว่าผิดกี่ข้อ โอ้โห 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 สีแดงเต็มไปหมด
ครูครับผมชื่อเด็กหญิง
ฮะ สีแดงเต็มไปหมด
ผมชื่อเด็กหญิง
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ลมหายใจเข้า
ที่สองกันนะ
น้องพลอยสูสีเฟิร์นสูสี
ที่สอง
อ่ะ ทีนี้ดูคำถามดีกว่า คำถามแต่ละข้อว่ามีคำถามอะไรบ้างใช่ไหม ถูก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว เก่งมาก อ่ะ ดูคำถามแต่ละข้อนะคะ ข้อใดไม่ถูกต้องใช่ไหม เมื่อสักครู่จะเป็นลากเส้นตรงหนึ่งเส้นตัด อ่า ข้อใดไม่ถูกต้อง นี่ คำตอบก็คือข้อนี้นะคะ ลากเส้นตรงตัดกันแล้วได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็ต่อไปข้อที่สอง เขาบอกว่าข้อใดถูกต้อง อ่ะ อันนี้ข้อใดถูกต้อง มุมหนึ่งและมุมสี่เป็นมุมแย้งค่ะ มุมหนึ่งและมุมสี่นะคะ เป็นมุมแย้ง ต่อไปนะคะ จากรูป อ่า จากรูปเส้นตรง เอ บี ขนานกับ ซี ดี แล้ว อี เอฟ อี เอ มีขนาดเท่าไหร่ เฮ้ย คุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆ เอฟ อี เอ มีขนาดเท่าไหร่ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เป็นมุมภายนอก เป็นมุมภายนอกนะ ข้อนี้ทุกคน มุมภายนอกนะคะ แต่ว่าบวกกันแล้วยังไงก็ต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ต่อไป ข้อต่อไป ถ้ามุมหนึ่งบวกมุมสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะสามารถสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง พี คิว นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น นั่นเอง ต่อไปจากรูปที่กำหนดให้ ถ้าเส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกัน A มีค่าเท่ากับข้อใด ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมภายในที่จะเกิดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็น หนึ่งร้อย องศา เพราะว่าตรงนี้เป็น แปดสิบ แล้วนะคะ ต่อไปข้อต่อไป ถ้าเส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับ พี คิว ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะคะ พี คิว กับ เอ็ม เอ็น ไม่ถูกต้อง เขาบอกว่ามุมหนึ่งและเท่ากับมุมสี่ ใช่ ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องนะคะ หนึ่งบวกสองร้อยแปดสิบ ก็ถูกต้อง สามบวกสี่ร้อยแปดสิบ ก็ถูกต้อง เส้นตรง เอ็ม เอ็น และ พี คิว อ่ะ ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้จะไม่ถูกต้อง ต่อไปเมื่อใดจึงอ้างได้ว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะคะ เมื่อใดนะคะ ก็เมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกันกับเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งแล้วทำให้เกิดมุมที่ ทำให้เกิดมุมแย้งหรือมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาข้อนี้จะไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไป เส้นตรง เอ บี ขนานกับ ซี ดี มีเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เป็นเส้นตัดมุม มุมสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มุมสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มุมสี่จะเท่ากับมุมสองนะคะ เป็นมุม ที่อยู่บนเส้นตัดขวางหรืออยู่บนเส้นในแนวเดียวกัน เพราะเขาบอกว่า เอ บี ขนานกับ ซี ดี นะคะ แล้วก็มี เอ็กซ์ วาย เป็นเส้นตัด หมายถึงว่ามุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางจะมีค่าเท่ากันนะคะ อ่า ต่อไปเส้นตรงในข้อใดขนานกัน ข้อภาพที่สามนั่นเองนะคะ จากรูปนะคะ ถ้าเส้นตรง พี คิว ขนานกับ อาร์ เอส แล้วมุม A มีขนาดเท่าไหร่นะคะ มุม A มีขนาดเท่าไหร่ก็คือจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด องศา เพราะว่าตรงนี้เป็น เจ็ดสิบสาม แล้วนะคะ คนที่ตอบถูกก็มีทั้งหมด หก คนนะคะ ต่อไปจากรูปมุม A มีขนาดกี่องศา มุมภายนอก อันนี้ หกสิบ แล้ว บอกแล้วทุกอย่างมันต้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่แล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็นเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้ตอบถูกทั้งหมด เก้า คน นี่เครื่องมืออะไรเนี่ย วัดครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ มุมกขอคอมีขนาดตรงกับเท่าไหร่ นี่ที่เขาวัดมาให้กขคนะคะ ก็คือ หกสิบห้า องศานั่นเอง เราดูจากเส้นด้านในนะทุกคนอันนี้ เพราะตรงส่วนนี้ตรงที่ขีดเส้นนะคะ จะเป็นอ่านมุมทางด้านใน ตอบถูกทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ หกสิบห้า องศา ต่อไปจากรูป ถ้ามุมสองเท่ากับมุมสาม จะสรุปได้ว่าอย่างไร ขนานกัน อ่า อันนี้เป็นเป็นเหมือนคำถามซ้ำนะทุกคน ก็ตอบถูกทั้งหมด เก้า คนนะคะ หมดยัง จากภาพคู่ใดเป็นมุมแย้ง มุมแย้ง มุมตรงข้าม คู่ใดเป็นมุมแย้ง มุมสี่กับมุมห้าเป็นมุมแย้ง แล้วก็มุมสองกับมุมเจ็ดนะคะ อ่าจงหาค่า x เมื่อให้ เอ บี ขนานกับ ซี ดี ค่า x หนึ่งร้อยสามสิบหก ไปลบออกจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเป็นเท่ากับ สี่สิบสี่ องศา อ่า อันนี้ตอบถูก สี่ คน อันนี้มีในข้อสอบนะ เรื่องคำนวณมุมนะคะทุกคน จงหาขนาดของมุม จี เอช ดี ก็คือมุม S มันจะเท่ากับมุมตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ลบออกเอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะเหลือ สี่สิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นตอบถูกทั้งหมด แปด คน บทนิยามเส้นขนานคืออะไร นี่อันนี้เราจะต้องเอาไปตอบคำถามแน่นอน เส้นตรง สองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน เมื่อเส้นทั้งสองนี้ไม่ตัดกัน อ่า ไม่ตัดกันนะคะ บทนิยาม ต่อไปหมดยัง มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถามว่าจะขนานกันหรือไม่ ขนานกันค่ะทุกคน บนเส้นตัดขวางถ้ารวมกันแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็ต้องขนานกันนะคะ อันนี้มันเป็นคำถามหลอกๆมา คือไม่กันขนานขนานกัน มีแค่สองคำตอบ คือขนานกับไม่ขนาน แต่ขนานกันอยู่แล้วถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ต่อไป มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้กี่องศา รวมกันได้กี่องศา ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นแหละ อ่า ต่อไปนะคะ จากรูปมุมใดคือมุมข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวาง ข้างบนนะคะ ข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวาง ตั้งแต่มุมหนึ่ง มุมสอง มุมห้า มุมหกเลย บนเส้นเดียวกันนะคะ เรียงกันไปเลย สาม สี่ เจ็ด แปด นะคะ จะเรียงกัน อันนี้ตอบถูกห้าคน อ่ะ หมดแล้วคำถามนะคะทุกคน เป็นไงบ้าง ยากไหมคะ มันไม่ได้จำกัดเวลาทุกคน
ก็ยากอยู่ฮะ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ค่อยยากครับ
ไม่ค่อย
ก็ยากอยู่นะคะ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ ยังพอคำนวณได้นะคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ผมไม่ได้เล่นครับ
มันจะวัดยังไงอ่ะ
หืม มาวัดจากคำถามไงคะ วัดจากคำถามที่เราตอบถูกว่าเราตอบถูกกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันจันทร์อีก หนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน ชั่วโมงสุดท้ายแล้วสำหรับภาคเรียนนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ